เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม Epic Hero นะ วันนี้วันนี้จะมาลุย อ่า Discover สิบเก้า นะ หรือสำรวจอวกาศ สิบเก้า นะ โอเค มาลุยกันเลย โอเค อันนี้ผม เดี๋ยวนะ ไม่มีเสียงหรอ โอเค เมื่อกี้มันไม่มีไม่มีเสียงอะไรเลย <laughs> นี่ผมเปิดเสียงแล้วนะ คือ คือผมผมไปดูนะ แต่ว่า มันก็ ยังไงดี มันก็ยากอยู่นิดนึงนะ ตรงที่มันมีด่านที่ผมไม่ผ่านนะ อันนี้ผมไปเล่น ไอ ดี อื่นแล้วนะ แต่ว่า เพราะว่าผมคิดว่ามันก็เอาเรื่องอยู่ <laughs> สับสน โอเค อืม มา แล้วก็ฝั่งนี้ <coughs> ต้องผลักนี้ก่อน แล้วก็ขยับเนี่ย แล้วก็ผลักเนี้ย แล้วก็ผลักไป มันมีจุดหนึ่งที่ผมไปไม่ได้ <laughs> อันนี้ไม่เป็นไรผมคิดว่าน่าจะไปได้ โอเค <coughs> ฝั่งนี้ก็เข้านี้ก่อนเนาะ ไปเปิดสวิตช์แล้วก็กลับ ก็เก็บกล่อง เข้าวาร์ป แล้วก็ฝั่งนี้ ไปตรงนี้ แล้วก็ขวาง อืม ฝั่งนี้เรายังเข้าไม่ได้นะ ต้อง ต้องเปิดอันนี้ก่อน แล้วก็เราถึงจะเข้าได้ เปิดเสาตรงนี้ โอเค ฝั่งนี้ ผลักแล้วก็ไปตรงนี้ ก็เก็บกล่อง ไม่รู้ว่าผมจะหลงทางหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เอาเรื่อง นี่เปิดหรือยังนะ ไม่แน่ใจ ก็กลับเนาะ ไม่ได้ น่าจะเปิดแล้วเมื่อกี้ โอเค เปิดละ แล้วก็ไปเปิดสวิตช์เนาะ โอเค ข้างหลังเรารู้สึกว่าเรามาแล้วนะ โอเค ตรงนี้ก็เปิดแล้วนะ เดี๋ยวเราก็โผล่โผล่ตรงนี้ โอเค โอเค สวย ทีนี้ก็ เอากล่องเนี้ยปิด โอเค แล้วก็ ตี ไปข้างหน้า ทีนี้ มันจะเจอตรงนี้เนาะ เจอตรงนี้ ไปยังไง ลืม อืม ต้องกลับ เดี๋ยวนะ กี้เสาเปิดหรือเปล่า โอเค เราต้องปิดเสาเนี่ย แล้วถึงจะตีบอสได้ เสามันอยู่ที่ไหนอะ ไม่ใช่อันนี้ หลงทางหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็ไปไม่ได้อีก โอเค ผมว่าเราต้องเข้าอันนี้ก่อน แล้วก็ ไป ผลักอันนี้ก่อน แล้วก็ไปตีก่อน แล้วก็ ผลักกล่องนี้เนาะ ก็เก็บ ในนี้ผมรู้สึกว่าไม่ต้องเข้าเนาะ ทีนี้แล้วก็ เปิดสวิตช์ มีอยู่ทางนี้ก่อน โอเค กลับที่เดิม โอเค ทีนี้เสานี้ก็ลงนะ แล้วก็ขยับ สวย ทีนี้ มันก็เหลือแค่ กลับไปเปิดใหม่เนาะ แล้วก็กดอันนี้ก่อนเนาะ สวิตช์ กล่องก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ แล้วก็ ไปขยับใหม่ ก็กลับมาที่เดิม ทีนี้ จะไปยังไงเนี่ย สีม่วงหรือเปล่า จำไม่ได้ ตายตาย นี่ไปไม่ได้เนี่ย สีม่วง โห นี่ก็เปิดอีก เอาไหม <laughs> หลงทางป่าเนี่ย เอ่อโอเค ผมว่าต้องไปข้างหน้าเนาะเมื่อกี้ งงว่ะปิดตรงไหนวะ ตรงนี้แหละ สับสนอะ จุดที่เราเจอกัน ไปข้างหน้าก่อนเนาะ ตอนนี้ยังคิดไม่ออก ก็กลับ กลับไปดูใหม่เนาะ อืม เราต้องเปิดอันเนี้ย เมื่อกี้ผมเปิดตรงไหนนะ ลืม อันนี้หรือเปล่า โอเค ได้ละ ขยับกล่องเนาะ โอเค เดี๋ยวนะ โอเค เรามาเปิดตรงนี้ก่อนเนาะ โอเค อันนี้ก็เรียบร้อย โรงเรียนจริง <laughs> แบบนี้ก็น่าจะผ่านแล้วแหละ โอเค อันนี้ต้องเปิดหรือเปล่านะ จำไม่ได้ สีแดง โอเค ทีนี้ก็กดสวิตช์เนาะ แล้วก็ ตรงนี้มันก็จะเหลือ เดี๋ยวนะ โอเค โอเค เราปิด แล้วก็เข้ามาเลย ทีนี้ ตรงนี้ก็ถูกปิดแล้วนะ แต่ว่า เราก็ต้องผลักอันนี้ก่อน โอเค ก็มาเก็บ อาจจะสับสนหน่อยเนาะ อืม นี่ก็ผักเนาะ แล้วก็ปิด ก็ฝั่งนี้ เดี๋ยวเราต้องไปกดสวิตช์นี้เนาะ แต่ว่า ไปทางไหนอะ เดี๋ยวนะ หลงทางหรือเปล่าเนี่ย อาจจะใช้เวลานานนิดนึงเนาะ ผมว่าต้องเข้าในนี้ก่อนเนาะ ไปข้างหน้าเนี่ย โอเค เข้าไปก่อนเนาะ โอเค ทีนี้เราก็มาอยู่ที่ อ่า อันนี้เนาะ แล้วก็มาเก็บกล่องก่อน ใกล้จบละ โอเค อืม กลับไปดูก่อนดีกว่า โอเค เหมือนเดิม ก็กลับทางนี้ดีกว่า โอเค ทีนี้ เรา เข้าไปในนี้ก่อน โอเค หลงทางหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอเค ออกมาข้างนอกเนาะแล้วก็เดี๋ยว เราต้อง ต้องเอากล่องเนี้ยไปขวางเลเซอร์อันนั้นอะ โอเค ขวางเรียบร้อย ทีนี้เราก็ กดสวิตช์เลยก็ได้ ค่อยกดดีกว่าเนาะ กลัวจะพลาด อันนี้ต้องกดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ มันขยับตรงไหนนะ อันนี้ไม่แน่ใจนะ อันนี้ผมปิดนะเมื่อกี้ ไม่ได้กดอะไร เปิดแล้วก็ปิดใหม่ แต่อันนี้ต้องเปิดแน่ๆสีส้ม โอเค ทีนี้เราต้อง ต้องเปิดอันนี้นะเปิดสีฟ้าอันเนี้ย เปิดตรงไหนอะ ลงทางแน่ๆ <laughs> ลงทางแน่ๆ โอเค อันนี้เปิดนะ ตรงบอสเมื่อกี้ แล้วก็เปิดตรงนี้ แล้วก็อันนี้ก็ จะขึ้นนะ ทีนี้แล้วก็กลับไปที่เดิมได้ โอเค ทีนี้เราก็เหลือสองกล่องเนาะ อยู่ไหนนะ อีกอันนึง โอเค เราจะกลับไป ข้างหลังนะ อะไรทะลุมาเนี่ย โหเลเซอร์ฝั่งนั้นอะ เดี๋ยวนะ ไม่ได้ขวางใช่ไหม ไม่ได้ขวางเลยเมื่อกี้ อืม ตรงนี้ก็ยังไม่เข้า เหลือเท่าไหร่นะ สองกล่องเหรอ โอเค ตรงนี้กับที่บอสเนาะ ไปเปิดสวิตช์ตรงนี้ก็จบละ ทีนี้เราจะไปยังไงเนี่ย อืม เราต้อง ตายก่อนดีกว่า ก็รีเซ็ต ทีนี้ อ๋อ โอเค ปิด ขยับ แล้วก็ ขยับ เหมือนจะหลงทางนะ แต่ว่าใกล้จบละ แค่ต้องไปที่ห้องบอสเนาะ โอเค ทีนี้มันยิงแค่ข้างหน้ากับตรงนี้นะ เราก็ต้องปิดตรงนี้ อันนี้ต้องเปิดตรงนี้อีกอันหนึ่ง ก็จะถึงห้องบอสละปิดตรงไหนวะเนี่ย แย่แล้วหลงทาง หลงทาง อืม โอเค อันนี้มีอันนึงที่ยังไม่ปิดนะ อันนี้ปิดยัง โอเค ในนี้ปิดละ มา โอเค ตรงนี้อีกอันนึงเนาะ แต่ว่าผมเข้าไม่ได้ ปิดตรงไหนวะลืม อันนี้หรือเปล่า เข้าไม่ได้เนี่ย ห้องบอสอยู่ไหนนะอืม อันนี้บนสุดใช่ไหม โอเคห้องบอสอยู่อยู่ฝั่งนี้ ทีนี้เราก็ ถ้าเราถ้าเราเอากล่องไปไว้ตรงนี้แล้วก็ไปผ่านไม่ได้อยู่ดีถูกไหม งั้นก็ต้องไปหาสวิตช์ โอเคลองปิดสีม่วงนี้นะ ก็กลับ แล้วก็ไปสีแดง อันนี้มันจะเป็น โอเคอันนี้ก็เข้าได้แหละโอเคมา ยอมตายแล้วก็ไปปิด โอเค จบ ขอเช็คแป๊บโอเคเราเหลือกล่องสุดท้ายนะ ทีนี้ แล้วก็ไปที่เดิม อ่าเราก็ต้องไปเปิดสีม่วงเมื่อกี้ เพื่อปิดเลเซอร์อันนั้นนะ เพื่อปิดเลเซอร์นี้ มากลับ โหยี่สิบสี่นาที เออคนอื่นทำแป๊บเดียว โอเค มา
Double triple kill, pentakill, legendary kill.
โอเค จบ ขอบคุณครับ จบ <laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนเนาะตอนนี้ก็ตีเท่าไหร่เนี่ย ตีสาม ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ